โย
เยอะ
โยโย่ป๊าป๊าวันนี้รู้สึกยังไงบ้างได้เข็มขัดแชมป์
ป๊าป๊าปลื้มมากป๊าป๊าดีใจมากและที่
ป๊าป๊าก็คือต่อยแบบว่า โอ้โอ้อาอู
คือไม่ใช่นะมันเป็นความฝันอันสูงสุดของป๊าป๊าที่อยากจะได้ต่อยกับแชมเปี้ยนโลกนะครับ
ใช่ป๊าป๊าคือเก่งมากๆ
คือผลออกมาเนี่ยนะเราเสมอกันป๊าป๊ากับพี่ก้องธรณีพยัคฆ์อรุณเราก็ต่างฝ่ายก็ต่างได้เข็มขัดแต่สิ่งที่ป๊าป๊าชนะคือป๊าป๊าชนะใจคนดู
ใช่ ชนะใจคนดู
ชนะใจ FC ทั่วประเทศ
FC ทุกคนก็แบบ superdoc โอ้โอ้ไปไปเสียงก็คือหมดแล้วนะตอนเนี้ย
และที่สำคัญที่สุดป๊าป๊าชนะใจแคทที่ป๊าป๊าชนะใจเค่วินป๊าป๊าชนะใจหม่าม้าป๊าป๊าชนะใจเพื่อนๆทุกคนที่มาเชียร์ป๊าป๊า
ใช
แคทที่
เก่งมาก
ทั้งเวทีเขาตะโกนกันยังไง
superdoc superdoc ไปไปโยโย่ทั้งเวทีก็คือแบบว่ามีแค่ป๊าป๊าคนเดียวนะทั้งเวทีทุกคนแบบว่าเชียร์ไม่หยุดเลย
โอ้ยพี่ก้องธรณีต่อยป๊าป๊านะตุ้มตุ้ม
ตุ้ม
หม่าม้าใจหายไหม
มาม่าใจหาย
มาม่าก็มาม่านั่งไหว้พระอย่างเดียววะหรือว่ายังสวดมนต์มานั่งสวดมนต์
มาม่าใจหายแต่มาม่าก็แบบไม่อยากเครียดไงมาม่าก็เลยแบบโบกธง superdoc แบบว่าไปไปไป
ก็คุณหมอบอกนะครับว่านี่คือกีฬาสิ่งที่คุณหมออยากจะให้ทุกคนรู้ก็คือว่ามวยไทยเนี่ยเป็นกีฬาที่ดีที่สุดแล้วก็ตัวคุณหมอเองเนี่ยได้ลดน้ำหนัก 44 กิโลจากมวยไทยแล้วก็อยากจะให้คนไทยเราเนี่ยมาเล่นมวยไทย
มาเล่นมวยไทย
แค่ที่จะเริ่มเล่นมวยไทยแล้วยัง
เริ่ม
เริ่มใช่ไหม
เดี๋ยวเริ่มเลยอาทิตย์หน้า
อาทิตย์หน้าเริ่มเลยแล้วก็ต่อยแข้งของแข้งของแข้งขามันโอ้โหวันนี้เนี่ยนะป๊าป๊ามันสุดๆพูดตรงๆนะป๊าป๊านะปอดแหกปอด
มัน
รู้กันใช่ไหมว่านอนไม่หลับมา 3-4 วัน
นอนไม่หลับมา3 คืนใช่
แพทย์จากไม่รู้กี่โรงพยาบาลต้องโทรเข้ามาดูแลคุณหมอสุนิล จิตแพทย์ต้องโทรมาจากต่างประเทศดูแลคุณหมอสุนิลแล้วคุณหมอสุนิลไม่นอนคุณหมอสุนิลเครียดคือผมไม่ใช่เลยนะผมกลัวพี่ก้องธรณีจะต่อยผมหมัดเดียวตุ้มแล้วผมก็จะหลับไปเลยทุกคนในครอบครัวกลัวตรงนี้ว่าต่อยให้คุณหมอสุนิลพิการไปเลยแต่ความจริงแล้วมันไม่เป็นอย่างนี้
มันไม่เป็นอย่างนั้นเลย
มันเป็นกีฬา
ต่อยกันแบบว่าสนุกอะแบบว่าไม่ได้ต่อยว่าเออเอาใครชนะใครแพ้ต่อยกันสนุกสนุกขำๆ
ก็ สุดท้ายก็ขอทุกคนโปรดติดตามนะครับเดี๋ยวเวลาคลิปออกมาแล้วเดี๋ยวคุณหมอสุนิลจะลงแต่ผมพูดตรงๆว่าเพื่อนๆผมแล้วก็ตัว family ตัวผมนี่นะใจตนอยู่ในเวทีนี้นับยังไงเมื่อไหร่มันจะครบ2 นาทีเมื่อไหร่มันจะครบ2แต่ต้องขอบคุณคนหนึ่งที่แบบช่วยเหลือหมอมากก็คือ2คนก็คือแจ็คแปปโฮแจ็คแปปโฮนี่ดูแลผมตลอดตอนช่วงพัก
คอยนวดแบบว่าทุกอย่าง
คอยนวดคอยพี่หมอต่ออย่างนี้และอีกคนหนึ่งก็คือน้องตุ้มนักมวยนะครับน้องตุ้มพี่หมอยกนี้พี่หมอจะโดนอัดนะพี่หมอหนูอ่านแล้วพี่หมอต้องต่อยอย่างนี้อย่างนี้น้องตุ้มคอยดูแลผมตลอดก็
ใช่
เครดิตของ2เครดิตเนี่ยต้องยกให้น้องตุ้มกับแจ็คแปปโฮนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปปาร์ตี้นะครับแจ็คแปปโฮกับน้องตุ้มนะครับ
ไปไปโยโยโย
โยโย่